ใครอยู่เชียงใหม่บ้างคะวันนี้จะพามาทานร้านราเมงที่อร่อยที่สุดค่ะนี้เขาจะเปิดเป็น 2 รอบนะคะ 1 วันจะเปิดขาย 2 รอบนะคะ รอบ 11โมงครึ่งถึงบ่าย2แล้วก็5โมงเย็นถึง3ทุ่มค่ะ บรรยากาศหน้าร้านก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเมนูก็มีประมาณนี้ค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปกินกันค่ะ เข้ามาในร้านแล้วค่ะทุกคนเชฟกำลังเตรียมอาหารค่ะ บรรยากาศในร้านเนี่ยนึกว่าอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนมากับพี่เอื้อนนะคะ ระหว่างนั่งรอก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆค่ะ นั่งรอเชฟหั่นหมูค่ะทุกคน หมูชิ้นใหญ่มากค่ะ เข้าใจอารมณ์ที่แบบนั่งรอเชฟทำอาหารปะแล้วกลิ่นมันแบบฟินสุดๆอะค่ะ อารมณ์ในร้านนั้นแบบนี้เลยค่ะทุกคน รอบนี้เตรียมอาหารนานค่ะเชฟก็เลยให้เกี๊ยวซ่า ให้กินฟรีนะคะ เพื่อเป็นการขอโทษที่ให้รอนานนะคะ น่ารักมากๆเลย เอาละค่ะ ทานเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าหน้าสดมากนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคน เกี๊ยวซ่าอร่อยมากเลยแล้วราเมงของเราก็มาค่ะ ของลี่สั่งเป็นเผ็ดนะคะ ทุกคนส่วนเอื้อสั่งเป็นมิโซะธรรมดาค่ะ เราจะบอกว่าเส้นราเมงคือนุ่มมาก นุ่มโคตรโคตรฟินสุดๆอะและที่สำคัญนะคะ น้ำซุปคือแบบเข้มข้นมากทุกคนอร่อยสุดๆ ซดทีนี่แบบเกือบจะสำลักเพราะความเข้มข้นนะคะ ทุกคน เอื้อก็ชอบมากค่ะ ทุกคนจะบอกว่าหนึ่งชามเนี่ยจุกๆเลยค่ะ อิ่มมาก ใครมีโอกาสได้มาเชียงใหม่ก็มาแวะกันนะคะ ทุกคนราเมงร้านทาโร่ค่ะ